สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 25 นะครับ พฤษภาคมปี 67 วันนี้จะวางแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับให้ FC ทางช่องนะครับเนาะ วันนี้เป็นของพี่ชายใจดีนะครับ พี่ชายใจดีให้แนวทางมาแล้วนะครับเนาะคือบนล่างนะครับเนาะ ชุดบนล่างชุด 3 ตัวประมาณนี้นะครับ วันนี้พี่ชายใจดีส่งแนวทางมาให้อีกนะครับเนาะชุดล่างอย่างเดียวนะครับ แกบอก ที่ผ่านมาเข้าดีครับเนาะแกก็เลยส่งมาให้ดู ล่างอย่างเดียว ชุดบนชุดบนล่างครับเนาะลักษณะนี้ ผมคาดว่าชุดแรกที่ให้ไปน่าจะเน้นบนมากกว่านะครับเนาะลักษณะนี้ ชุดนี้ล่างอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับบนเลย ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับเนาะ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ มาทำธุระ เที่ยวที่หนองประจักษ์นะครับ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับเนาะ ไปไหนมาไหนก็ให้แต่ อาหารปลาแล้วก็ปั่นจักรยานอยู่ประมาณนี้นะครับ คนชอบปั่นจักรยานนะครับเนาะ ไปสวนบางกระเจ้าก็ปั่นจักรยานให้อาหารปลานะครับ ไป สวนสุขภาพรัฐหลวงก็ให้อาหารปลาแล้วก็ปั่นจักรยานแต่สวนสุขภาพรัฐหลวงมีเตะบอลด้วยครับเนาะมีเตะบอลมีอะไรด้วย แต่ที่หนองประจักษ์ที่อุดรนะครับเนาะนี่ปั่นจักรยานอย่างเดียวนะครับแล้วก็ให้อาหารนกอาหารปลาเหมือนเดิม ให้อาหารปลาอาหารนกก็เหมือนกันทำบุญชนิดหนึ่งนะครับเนาะก็ ให้เขาอิ่มท้องก็เป็นการทำบุญต่อชีวิตเพื่อนร่วมโลกเหมือนกัน ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับก็เน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิม แนวทางก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดนะครับเนาะ ถ้าชอบค่อยลงทุนนะครับไม่ชอบก็ข้ามไปก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม แนวทางวันนี้ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ รัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่1 มิถุนายนปี 67 นะครับ งวดนี้สัญจรนะครับเนาะสัญจรเช็คข่าวชัวร์ค่อนข้างชัวร์แล้ว สัญจร จังหวัดชัยนาทนะครับ จังหวัดชัยนาทใครมีข้อมูลอะไรก็ลองหาดูได้นะครับเนาะ ส่วนใหญ่ แทบจะ 50-60% นะครับเนาะ ตัวเลขอาจจะออกไปทางฝั่งโน้นนะครับเนาะ ออกไปทางฝั่งจังหวัดที่เขาไป สัญจรนะครับส่วนใหญ่ ถ้าหวยสัญจร จะไปออกข้อมูลทางโน้นก็ลองหาข้อมูลดูก็ได้นะครับเนาะเปรียบเทียบกันนะครับหลายๆทาง เป็นข้อมูลนะครับเนาะ เลขคำนวณก็อีกส่วนหนึ่ง เลขทางโน้นก็อีกส่วนหนึ่งก็ประมาณนี้แล้วแต่คนชอบนะครับเนาะแล้วแต่คนชอบ แต่บ่าวสารคามจัดเลขคำนวณอย่างเดียวนะครับเนาะ แต่บังเอิญไปตรงกับยินข่าวว่าตรงกับ HFC คอมเมนต์มาครับว่าตรงกับ ทางฝั่งชัยนาทนะครับเนาะทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ทางชัยนาทนะมาคู่หนึ่งว่างั้น ถ้าจะซื้อต้องรีบซื้อไม่งั้น น่าจะเข้าโครงการแน่นอน เข้าโครงการหาร2แน่นอนประมาณนี้ก็รีบจัดนะครับเนาะใครชอบก็รีบจัดเลย ส่วนวันนี้เป็นของพี่ชายใจดีนะครับล่างอย่างเดียว บนล่างนะครับ เด่น5รอง1นะครับ เด่น5รอง1บนล่าง จับคู่ให้4คู่นะครับล่างอย่างเดียวนะครับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน 0 1 0 5 2 1 7 5นะครับทวนอีกครั้งนะครับเด่นบนล่างเด่นล่างนะครับเนาะเด่นล่าง วิ่ง5รอง1จับคู่0 1 0 5 2 1 7 5นะครับ4ชุด4คู่นะครับเนาะ ล่างอย่างเดียวชุดแรกที่ให้ไป เป็นบนและล่างนะครับบนและล่างชุดนี้ล่างอย่างเดียวถ้าออกมาแนวนี้ ให้ผมเดานะครับว่า ชุดแรกที่ให้ไปพี่ชายใจดีน่าจะเน้นบนนะครับเนาะ บนล่างแต่น่าจะเน้นบนดูแล้ว อันนี้ล่างอย่างเดียวแกบอกว่า ทำไปแกบอกเข้าดีก็เลยมาแบ่งปันนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางช่องครับขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับเนาะให้แนวทางแบ่งปัน FC ทางช่อง เน้นนะครับ4คู่นี้เน้นที่05คู่เดียวนะครับ แกบอกแกชอบมาก ก็ชอบทุกคู่นะครับเนาะแต่ว่าชอบที่สุดคือ05แกว่างั้น ก็ ใครชอบก็หยิบจับลอตเตอรี่เลยนะครับเนาะใครชอบ วันนี้25แล้วลอตเตอรี่ลงแผง ส่วนบ่าวสารคามจัดหมดแล้วนะครับเนาะจัดเต็มทุกช่องทางนะครับเนาะ ลอตเตอรี่กระเป๋าตังเอ่ยอะไรเอ่ยจัดหมดนะครับเนาะรอลุ้นอย่างเดียวนะครับตัวนี้ รอลุ้น ว่าโชคจะเข้าข้างเราไหม ลุ้นอย่างเดียวเลยตอนนี้ ลอตเตอรี่เอ่ย หวยออนไลน์เอ่ย ไอ้ลอตเตอรี่ออนไลน์เอ่ยจัดหมดนะครับจัดหมดเลย ครบถ้วนนะครับเนาะครบถ้วน รอลุ้นรางวัลใหญ่ๆอย่างเดียว พยายามหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะ เผื่อฟลุกรางวัลใหญ่ๆ พลิกชีวิตได้เลยนะครับเนาะ เหมือนที่เราดูข่าวกันอยู่เรื่อยๆ สองใบ สามใบ ห้าใบ ก็ว่ากันไป เผื่อโชคดี ไม่มีใครรู้นะครับเนาะ หวยจะออกตัวไหน เผื่อปุ๊บปั๊บเข้ามาเต็มๆเลยนะครับเนาะ เข้าเต็มๆเลย พลิกชีวิตได้เลย บ่าวสารคามซื้อทุกงวดนะครับเนาะ งวดละหลายใบนะครับเนาะ งวดที่แล้วก็เสียดายนะครับเนาะ นึกว่าตัวเองจะได้เยอะนะครับเนาะ ได้ไปถึง 10 ใบนะครับ 60 งวดที่แล้ว เห็นจับมาเยอะๆ มันมี 06 ก็มีนะครับเนาะ <laughs> นึกว่าจะได้ถึง 10 ถึงหลัก 10 ไป ได้ไม่ถึงนะครับ มันมีตัวกลับด้วยนะครับเนาะ มี 06 ด้วย ไม่เป็นไรครับ ได้ดีกว่าไม่ได้นะครับเนาะ ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมครับ ก็ฝากไว้ให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะครับ ใครยังไม่เคยถูกหวยรวยเงิน ค่อยปลดล็อกให้ได้นะครับ ค่อยปลดล็อกให้ได้ บางคนไปถูกหวยข้ามปีนะครับเนาะ ไม่มีโชคซะเลย บางคนเสี่ยงดวงไม่มีโชคเลยข้ามปีแล้ว แต่คนที่ถูกเรื่อยๆก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ แต่คนยังไม่ถูกปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ ปลดล็อกให้ได้ ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้มีฮานอยด้วยนะครับเนาะ ลืมไป ถ้ามีฮานอย ถ้ามีเวลาต่อด้วยที่ฮานอยให้นะครับ อันนี้เอาลงของพี่ชายใจดีก่อนนะครับเนาะ ฮานอยเมื่อวานก็ได้ไปเด้งเดียวนะครับเนาะ วันนี้ก็ลุ้นกันใหม่นะครับ สำหรับคอฮานอย เพราะบางคนไม่เล่นรัฐบาลไทยนะครับเนาะ มี FC ทักมาหาผมอยู่ว่า อยากให้แอดลงให้ทุกวันได้ไหม แต่ถ้าไม่ลงก็จะทักไลน์มาขอส่วนตัวได้ไหม ก็ได้นะครับเนาะ ได้ ถ้าวันไหนไม่เห็นผมลง ถ้าเกินบ่าย 3 นะครับ ถ้าบ่าย 3 แล้ว หาดูในคลิปในอะไรใน YouTube อะไรก็ไม่เจอ ทักไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยนะครับ ใครชอบแนวทางนะครับเนาะ ไม่ชอบก็ข้ามไป ถ้าหาไม่เจอนะครับเนาะ ถ้าหาไม่เจอ ทักมาได้เลยนะครับ ทักไลน์มาได้เลย จะส่งให้นะครับเนาะ เพราะบางคนไปเล่นรัฐบาลนะครับ เขาบอกซื้อยากครับ เขาบอก ก็แล้วแต่คนครับเนาะ ต่างจิตต่างใจไม่ว่ากันนะครับเนาะ ลงแนวทางให้เหมือนเดิม ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ